สวัสดีค่ะ ทีมของเราจะมานำเสนอเรื่องพันธบัตรภัยพิบัติหรือ Cash Bond พันธบัตรภัยพิบัติหรือตราสารหนี้เพื่อภัยพิบัติ เป็นตราสารหนี้เพื่อชดเชยความเสียหายจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ ทำให้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในประเทศ โดยประเทศไทยประสบปัญหาภัยพิบัติ คืออุทกภัยโดยมีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้นในอนาคต ทำให้พันธบัตรภัยพิบัติเปรียบเสมือนการประกันภัย จัดว่าเป็นกลไกหนึ่งที่น่าสนใจ และเหมาะสมในการใช้เพื่อเป็นการบริหารความเสี่ยงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ โดยมีแนวคิดทฤษฎีแบ่งออกเป็น สี่ วิธีกว้างๆ คือ หนึ่ง การใช้เงินออม สอง การใช้สินเชื่อ สาม การลงทุน และ สี่ การประกันภัยค่ะ โดยเราจะกล่าวถึงพันธบัตรรัฐบาล ซึ่งจัดอยู่ในวิธีการประกันภัยที่เป็นเครื่องมือการระดมเงินสำหรับภาครัฐเหมาะสมในการใช้ระดับมหภาคค่ะจากบทความในแมกกาซีนโดยผู้เชี่ยวชาญทางการเงินบางคนในปัจจุบันนะคะกำลังโน้มน้าวพันธบัตรภัยพิบัติเป็นอีกหนึ่งวิธีกระจายความเสี่ยง โดยข้อดีเกี่ยวกับพันธบัตรภัยพิบัติเนี่ยคือข้อเท็จจริงที่ว่านักลงทุนไม่ได้เชื่อมโยงกับภาคหุ้นหรือกิจกรรมการตลาดอื่นๆ แต่จะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในโลกแห่งความเป็นจริง และสถานการณ์ทางธรรมชาติ นั่นหมายความว่าความจริงนักลงทุนนะคะสามารถออกจากเหตุการณ์ของตลาดที่เป็นเชิงลบได้ และก็ยังคงทำกำไรได้แม้ว่าช่วงนั้นจะมีปัญหาค่ะโดยแนวทางแบ่งออกเป็น ห้า ข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง ส่งเสริมให้มีการหารือหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ในการบริหารความเสี่ยงทางการคลังจากการเกิดภัยพิบัติธรรมชาติ สอง ส่งเสริมให้การแข่งขันในระดับอุตสาหกรรม การประกันภัย และประกันภัยต่อในประเทศ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการ สาม ส่งเสริมการกำหนดค่าธรรมเนียมประกันภัยตามระดับความเสี่ยง เพื่อสะท้อนระดับความเสี่ยงที่แท้จริง และก่อให้เกิดการประเมินต้นทุน และผลประโยชน์จากการใช้การประกันภัย สี่ หลีกเลี่ยงการใช้เงินอุดหนุนแก่ผู้เล่นในอุตสาหกรรมประกันภัย เป็นการเฉพาะเพื่อลดการบิดเบือนการกำหนดค่าธรรมเนียมและความได้เปรียบเสียเปรียบในการแข่งขัน ห้า สร้างเครื่องมือบริหารความเสี่ยงทางการคลังจากการเกิดภัยพิบัติ โดยการจัดหาแหล่งเงินทุนที่สอดคล้องกับปัจจัยหรือเงื่อนไขลักษณะเฉพาะในประเทศนั้นๆค่ะ ขั้นตอนบริหารความเสี่ยงจากการเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ โดยการใช้พันธบัตรภัยพิบัตินะคะ เริ่มจากรัฐบาลควรมีหน่วยงานประสานงานกลางด้านภัยพิบัติทางธรรมชาติของประเทศ หรือก็คือ National Civil Protection System และจัดตั้ง เอส พี วี Insurance Vehicle เพื่อเป็นตัวกลาง และให้สวิสรีเป็นผู้ประกันและออกพันธบัตรจำหน่ายให้แก่นักลงทุนในตลาด อัตราดอกเบี้ย แอล ไอ บี โอ อาร์ บวก สองจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ หากจำหน่ายไม่หมดนะคะ ให้สวิสรีเป็นผู้ประกันการจัดจำหน่าย หรือก็คือรับซื้อเอง พันธบัตรมีอายุ สาม ปี รัฐบาลจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยในแต่ละปี แต่หากเกิดเหตุเป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ นักลงทุนจะสูญเสียเงินต้นทั้งหมดค่ะ โดยข้อดีข้อเสียของพันธบัตรภัยพิบัตินะคะ แบ่งออกเป็นข้อดี หก ข้อ ข้อเสีย สี่ ข้อ ข้อดีคือ หนึ่ง ผลตอบแทนสูง สอง ประหยัดงบประมาณของรัฐ สาม สภาพด้านการเงินจะคล่องตัวขึ้น สี่ ลดความเสียหายในระยะยาวจากการเกิดภัยพิบัติ ห้า เริ่มตระหนักถึงความเสี่ยงในการเกิดภัยพิบัติ และ หก ลดการกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจ ส่วนข้อเสีย สี่ ข้อนะคะ คือ หนึ่ง โครงการไม่สำเร็จจะเกิดการกระทบทางลบทางรัฐบาลต้องเสียค่างบประมาณการแก้ไข สอง ทำให้เบี้ยประกันลดลง สาม เป็นปัญหาความยั่งยืนของโครงการการเกิดการบิดเบือนการตลาดจากการอุดหนุนจากรัฐบาล สี่ ปัญหาด้านความเชื่อถือของสถาบัน โดยสรุปนะคะ ประเทศไทยมีความจำเป็นที่ต้องดำเนินการจัดหาแหล่งเงินทุนเพื่อบริหารความเสี่ยงทางการคลังเชิงรุก หรือก็คือการใช้พันธบัตรภัยพิบัติมาช่วยนะคะ เนื่องจากสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้เกิดภัยพิบัติธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ นอกจากจะช่วยลดความเสี่ยงทางการคลังแล้วยังเป็นแหล่งเงินเสริมสภาพคล่องในการฟื้นฟูความเสียหายจากภัยพิบัติเบื้องต้น ที่สามารถเบิกจ่ายได้อย่างรวดเร็วและทันเหตุการณ์ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ